สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้
จะกินก้อยกุ้ง่
คุณแม จะมาป่นกุ้งให้กินนะคะ นี่ค่ะ ป่นกุ้งนี่
เต็มครกอืม
เต็มครกเลย นั่นขิงค่ะ
ขิงใส่บ่
บ่บ่บ่ก็ใส่แต่นั่นล่ะอืม นี่ค่ะ ป่นกุ้งมื้อนี้สิกินป่นกุ้งฝีมือคุณแม่ค่ะ หิวข้าวแล้ว อืม
พริกมีแล้ว
ใส่พริกแล้ว อืม นี่เห็นบ่พี่น้อง ป่นกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็ไปคั่วเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแล้วก็คั่วก็ได้
อืม
คันบ่อยาก
นี่ค่ะ ก็มีพริกป่นกระเทียมต้นหอมผักชีนะคะ
บักนาวติ
แล้วก็อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ
บักนาวก็บีบ
ทุกคน
ลาบกุ้ง
อืม ใส่ข้าวคั่วน้ำปลาตัวพี่น้อง บ่มีบักกอกค่ะ บักกอกกะ
บักกอกบ่ทันสุก
มันบ่ทันสุก
กูลืมเหลียวเบิ่งต้นอยู่บักนาว
อื
เห็นเป็นดอกอยู่ดอกวะ
ม นี่ก็สิใส่น้ำปลาตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นบ่ พู้นน่ะ เพีย เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก้อยกุ้งคุณแม่ อืม
ใส่บักนาวใส่ก่อน
นี่ยังบ่ทันใส่นี่เดะ ปาดไปบักนาว นี่ ใส่บักนาว โอ้ยกิน
มันยังไม่มีบักกอกบักกอกยังไม่สุก
เออ บักกอกยังไม่สุกก็ใส่บักนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยว แซ่บๆ โอ้ยเนาะ น้ำลายไหลค่ะ น้ำลายไหล
ไปกินบักนาว
น้ำลายไหลเนาะ
เมื่อวานนี้กินก้อยงัววันนี้จะกินก้อยกุ้ง
อืม ก้อยงัวบ่ทันได้กิน
แม่ได้กินแล้ว
อ้าว ทำไมแอบไปกินคนเดียวล่ะ อืม
คันย่างบ่ย่างไปก็บ่ได้กินหรอก
ก้อยงัวอยู่ไส
อยู่บ้านตาสี
อ๋อ อ๋อ พวกไอ้นายเลาก้อยงัวติอืม
อืม
อืม นี่เห็นบ่พี่น้อง อีแม่ข้อยก้อยกุ้งให้กินเด้อนี่ มาเด้อจ้า มากินก้อยกุ้งนำกันเนาะจ้า